ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ แบบบ้านชั้นเดียวทั้งบ้านปูนและบ้านไม้ สวยๆ หลังกระทัดรัด งบการก่อสร้างไม่ไกลเกินเอื้อมครับ พร้อมเคล็ดลับการดูแลบ้านให้น่าอยู่ และห่างไกลปลวกมาฝากกันครับ ปูนชั้นเดียวสีครีมหลังคาสีน้ำตาล มีที่นั่งเล่นข้างบ้าน บ้านไม้สีเข้มแบบบ้านน็อกดาวน์ชั้นเดียวยกพื้น หลังคาสีฟ้า น้ำทะเล มีเฉลียงหน้าบ้าน บ้านปูนสีครีมชั้นเดียวยกพื้น หลังคาสีน้ำตาล มีเฉลียงรอบตัวบ้าน บ้านไม้เชอร่าบอร์ด สีครีมตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อน ชั้นเดียวยกพื้น หลังคาสีน้ำตาล มีเฉลียงหน้าบ้าน บ้านปูนสีเทาอ่อนตัดด้วยสีขาวชั้นเดียวยกพื้น หลังคาสีเทาเข้ม มีที่นั่งบ้าน บ้านปูนสีเทา ชั้นเดียว หลังคาสีน้ำเงิน มีที่นั่งหน้าบ้าน บ้านไม้ชั้นเดียว ยกพื้น สไตล์บ้านแฝด มีเฉลียงและที่นั่งเล่นรอบตัวบ้าน บ้านปูนสีขาวตัดด้วยสีเทาเข้ม ชั้นเดียวยกพื้น หลังคาสีเทาเข้ม มีที่นั่งเล่นหน้าบ้าน บ้านปูนสีขาวตัดด้วยสีเทาอ่อน ชั้นเดียวยกพื้น ตกแต่งลวดลายด้วยกระเบื้อง หน้าบ้าน บ้านปูนสีครีมชั้นเดียว ยกพื้น หลังคาสีเทาอ่อน ตกแต่งเสาหน้าบ้านด้วยอิฐเทียม เคล็ดลับการดูแลและทำความสะอาดบ้าน 1. ทำความสะอาดบ้าน หมั่นทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอ หากทิ้งไว้นานจะเกิดรอยและคราบฝังลึก จะออกยาก ปัดฝุ่น กวาดถูเป็นประจำ ดูแลทั้งภายในและบริเวณรอบนอกบ้าน 2. ความสะดวกสบาย จัดของต่างๆให้เป็นระเบียบและหมวดหมู่ เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน เมื่อนำมาใช้งานเสร็จให้เก็บเข้าที่ตามเดิม ช่วยให้ของไม่หาย 3. ตกแต่งให้สวยงามน่าอยู่ การตกแต่งบ้านให้สิ่งของเป็นระเบียบเรียบร้อย ยังต้องคำนึงถึงการตกแต่งที่ไปในสไตล์เดียวกัน เพื่อความสวยงาม สบายตา และน่าอยู่มากยิ่งขึ้น 4. จัดบ้านให้ปลอดภัย เก็บสิ่งที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย กระติกน้ำร้อน ปลั๊กไฟ ของมีคม และยา ให้พ้นมือเด็ก การดูแลบ้านให้ห่างไกลปลวก 1. ฉีดพ่นน้ำยากำจัดปลวกบริเวณบ้าน เดือนละครั้ง หรือ 3 เดือนครั้ง 2. ไม่ปลูกต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้าน เนื่องจากปลวกจะมาทำรังที่ต้นไม้ใหญ่ และจะลามมาที่บ้านของเราได้ 3. อย่าให้เม่าบินเข้าบ้าน เพราะเม่าคือปลวกในวัยเจริญพันธุ์แล้ว หากเข้ามาสามารถวางไข่และกลายเป็นรังปลวกได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ